พังงา ชุด นารีศรีทวารบาล ตามคติความเชื่อของชาวพังงาที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับการประมง เชื่อว่าทวารบาลจะคอยขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี ไม่ให้เข้ามาทำร้ายชาวพังงา และชาวพังงายังขึ้นชื่อเรื่องการเขียนลายผ้า ผนัง สถาปัตสถาปัตยกรรม จึงได้หยิบยกศิลปะผสมผสานกับการเขียนผ้า รูปแบบเดียวกับปาเต๊ะพังงา ที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่น ผสมผสาน สืบทอดศิลป์ชั้นสูง ให้อยู่คู่กับชาวจังหวัดพังงาตราบนานเท่านาน มิส